จากลูกหลานกะเหรี่ยงจังหวัดตาก เดินทางไกลเป็นพันกิโลเมตร สู่สมรภูมิปราสาทตาควายแผ่นดินอีสานใต้ หลายคนอาจไม่เคยรู้ว่า ในแนวหน้าหลายพื้นที่ของประเทศนี้ มีทหารเชื้อสายกะเหรี่ยงยืนอยู่เคียงบ่าเคียงไหล่กับทหารไทยทุกนาย พลทหารธนพัฒน์คือหนึ่งในนั้น แม้ไม่มียศสูง ไม่ได้เป็นข่าวดัง แต่หัวใจไม่เคยเล็ก ผ่านภารกิจหนักมาแล้วทั้ง ตาเมินทม ตาควาย และเนิน สามร้อยห้าสิบ ทุกก้าวคือการเสี่ยง ทุกภารกิจคือการเอาชีวิตเข้าแลก เขาและเพื่อนทหารทำให้เราสามารถเข้าพื้นที่ได้จริง และวันนี้กลับมาอย่างปลอดภัย พร้อมความภูมิใจที่ได้ทำหน้าที่เพื่อชาติ จะเป็นคนเชื้อสายไหน มาจากที่ใด ถ้าเกิดและเติบโตบนแผ่นดินไทย หัวใจรักชาติก็ไม่แพ้ใครทั้งนั้น ขอคารวะหัวใจทหารกล้าทุกนายที่ยืนหยัดปกป้องอธิปไตยไทย โดยไม่เคยถามว่า คุ้มไหม